เอ่อ ครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีก็กำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพี่น้องพนมมือนะครับ
ประกาศผู้ใหญ่โก้เข้ามาข้างในด้วย
ท่านผู้ใหญ่โก้ก็มาด้านในด้วยนะครับผู้ใหญ่โก้
ไม่ออกบ้านโป่งไม่เห็นออกมาเลยวะ อ่าก็ไม่ออกที่อยู่ในครัวมานั่งข้างในบ้าง
แม่ออกอยู่ในครัวนะครับเข้ามาด้านในเด้อเข้ามาเข้ามาด้านใน สาธุ กราบ ครับตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับอิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามา สังฆังอภิปูชยามาภวา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ โตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ
ธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิสังฆังสรณานาติปาตา เวรมณีสิกขา
เวรมณีสิกขาพระทังสมาธิยามิ
อาทิติสิกขาปะทังสมาธิยา
อทินนาทานาเวรมณีสิกขา
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาพระทังสมาธิยามิ
ราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะประมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโส ทะ
สาธุ สัพพะทุกขวินาสายะปริตังโปรธรรมังรัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพยวินาสายะปริตังโปรธรรมังรัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะปริตังโปรธรรมังครัง
ตังสมิตาภทัน ตา อวิชิจจิตาปริตังพนัน ตุ สังเคกาเมตรูเป คิริสิขรตเตจันตริเค วิมา เน ทีเประเทตคาเมตรุวระหกหะเน เกหวัตถุหิเขเต อุมาจยันตุเทวาชารัสรวิสเม ยะขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวัจนังสา ตโวเมสุนัน โต ธัมมสวนากาโรอายัมปทันตา ธัมมสวนากาโรอายัมปทันตา ธัมมสวนากาโร อายัมปทัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธั งสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังคัจฉามิตติยมปิปะโสสามังวะพุทโธสุขโตวิโมตโตมาราสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมะกนตังวิเนยยามิโรกาสนากันจะวินายกันจะตังเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุธัมโมทะโจโยวิยตาสสาตุทังเสสิโรกาสวิสุทธิมาคังนิยานิกาลิสากาวะโหสันติกโรสุตินโนธรรมวรคตานิภุมานิวายานิวอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสโพธิตังธัมมังนามาสามาสุวัติโหตุยานิทโพตานิสมาคตานิภุมานิวายามาสุวัติโหตุเมตัญจะสัพพโรกาสมิงมานะสัมภาโตติริยังจะสัมภา อังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตามิโสเอตังสติอติเจยพรหมเมตังวิหารังอิธมาติติ อัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิติกาสัตตปฏิอุนานาภิสรานมาป้องกันหอมร้อมรอบขอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเกตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิพุทธจารปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุอิมาสมิงมงคลจักรวาลทแปทิศประสิทธิเจ มาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเกเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิธรรมจารปริเกเต รักขันตุสุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบทั่วอนัตตานุภาเวนัสทาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทธินัง วัตเมธานัง อาสวัคยวหัง โหตุ ทุติยัมปิ สุทธินัง วัตเมธานัง อาสวัคยวหังโหตุ ตาติยัมปิ สุทธินัง วัตเมธานังปัจจยทานัง อาสวัคยวหัง โหตุ ทานังเม ปริสุทธังนิพพานังปัจจโยโห ตุ
สาธุ
พระเจ้าภาพประเคนอาจตุปัจจัย คุณแม่สาริดินใหม่ คุณแม่ จินดาหัวสุนเนยนะครับเป็นองค์ประธานในปีนี้สองท่านด้วยกันนะครับก็ให้เกียรติมานำกฐินมาทอดถวายที่วัดบ้านโป่งก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านมีน้ำจิตน้ำใจบูรณะ ศาสนานะครับก็ขอให้ทุกท่านจงเจริญเจริญครับ
พุทธเช้าไปอีกเด้อ พุทธเช้าอีกเด้อ เอาได้หามมา ไม่หามบอกจะไม่หามมา
กับประเคนเรียบร้อยแล้วก็กลับมานั่งที่นะครับจะได้กรวดน้ำรับพรจากพระคุณเจ้านะครับ
เอาตั้งอกตั้งใจจ้ะ วาริวหาปุราปาริปุเรนตุสามรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังสุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยถามณิโชติราโสยถา ติโย วิวัชชันตุเท ติกายุโกภวะภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จักตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภารังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะทินาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคาราวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภรวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสาจุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภะคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสตวะสาจอายุจะเทวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรังขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารั รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยนะครับเจ้า คณะตำบลเสมาของเรานะครับ ต่อไปครับก็มี ครอบ